บทเรียนวิชาคณิตศาสตร์ชุดนี้เป็นบทเรียนการสอนเกี่ยวกับแผนภูมิ ขอให้นักเรียนทำความเข้าใจรูปแบบและองค์ประกอบของเนื้อหา พร้อมดูตัวอย่างให้เข้าใจนะคะ
ฉันดูข้อมูลอันนี้ก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเห็นไหมคะว่าข้อมูลของแผนภูมิแท่งเชิงเปรียบเทียบ อาจจะใช้เป็นสีก็ได้ นี่ก็มี 3 สี และที่สำคัญคือหนูจะต้องระบุให้พี่ด้วยว่าแต่ละสีมีความหมายอะไรบ้าง เช่น คะแนนคณิตศาสตร์ของนักเรียนเห็นไหมหัวข้อหมวดเนี่ย หมวดหัวข้อเนี่ยของก้อนเนี่ยทั้งก้อนคือหมวดหัวข้อของคณิตศาสตร์ ทั้งก้อนนี้เลยนะ คือหมวดหัวข้อของคณิตศาสตร์ แต่ว่ามันมีแผนภูมิย่อยที่แสดงของป.1 ป.2 และป.3 ซึ่งพี่ดูได้เลย เช่นป.1 สีม่วงพี่รู้แล้ว คณิตป.1 ได้เท่าไหร่เนี่ย50 คะแนนคณิตป.1 ได้50 คะแนนนะครับ คณิตป.2 ได้30 คะแนนเห็นไหม คณิตป.3 ได้40 คะแนนแบบนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือลักษณะของแผนภูมิแท่งเชิงเปรียบเทียบ โอเคไหมลองทำโจทย์สักข้อหนึ่งนะครับ ลองทำโจทย์สักข้อหนึ่ง อันนี้ก็เป็นแผนภูมิแท่งเชิงเปรียบเทียบเหมือนกัน อันนี้เขาไปสำรวจ กีฬาที่คนชอบ แต่เขาไม่ได้เป็นสำรวจแค่จำนวนคนที่ชอบ อย่างก่อนหน้านี้คราวที่แล้วเราเรียนไปใช่ไหมเฮ้ยกีฬานี้มีคนชอบจำได้ไหมที่มี soccer มีฟุตบอลอะไรนั่นน่ะ แต่นี่คือเขาสำรวจแยก อยากรู้ไปเลยว่าในจำนวนของคนที่ชอบในแต่ละกีฬาเนี่ยแบ่งเป็นผู้ชายเท่าไหร่ ผู้หญิงเท่าไหร่ เห็นไหมครับ แล้วก็อย่าลืมระบุให้ชัดเจนตามสีด้วย แต่ถ้าอย่างเมื่อกี้พี่มีปากกาสีแดงอย่างเดียว พี่ก็อาจจะเลือกเป็นแรงเงาระบายทึบกับตัวไม่ระบาย อาจจะทำเป็นลายดาวแล้วแต่เลยนะครับ ขอให้บ่งบอกความแตกต่างของแต่ละแท่งได้เท่านั้นพอ นะครับ อย่างเช่นอันเนี้ยเขาแยกไปเลยอย่างเช่นฟุตบอลเนี่ยนะครับ อย่างเช่น soccer เนี่ย นะครับ soccer เขาบอกว่าคือฟุตบอลที่เป็นศัพท์ทางอเมริกันนะครับ มีคนชอบอยู่ทั้งหมด 6 คนที่เป็นผู้หญิง แผนภาพนี้ก็ประหลาดดีเนาะปกติคนชอบฟุตบอลมักจะเป็นอะไรครับ มักเป็นผู้ชายใช่ไหมอันนี้ soccer แบบเป็นผู้หญิงมากกว่า ผู้ชายชอบแค่ 3 คนเองเห็นไหมแต่ซอฟต์บอลมีคนชอบทั้งชายและหญิงอย่างละ 2 เลยนะครับบาสเกตบอลมีผู้หญิงชอบ 1 คน ผู้ชายชอบ 6 อย่างเงี้ยเป็นต้น Others ก็คือกีฬาอื่นๆนะครับ อื่นๆ โอเค ได้นะ ได้ อันนี้ก็เหมือนกันบางครั้งแผนภูมิแท่งเนี่ยเวลาเราเรียนเนี่ยเราจะเรียนแผนภูมิแท่งเป็นลักษณะของแนวตั้ง เวลาเขียนแต่ในชีวิตจริงหนูจะเจอแผนภูมิแบบ หลากหลายรูปแบบเลยซึ่งพี่ไม่ได้ต้องการให้หนูเขียนเป็น แต่พี่ต้องการให้หนูอ่านให้ได้โอเคปะ พี่ต้องการให้หนูอ่านให้ได้เช่นอันนี้คือปริมาณยอดขายผลไม้ นะครับใน1วัน เขาเทียบกันปริมาณยอดขายผลไม้ระหว่างวันที่1สีน้ำเงินนะครับแล้วก็วันที่2สีชมพูอ่ะตอบพี่สิวันที่1ขายอะไรได้มากที่สุด ตอบได้ไหมวันที่1ขายอะไรได้มากที่สุดฉะนั้นคำถามเนี้ยอ่ะสมมติเขียนให้อ่ะ วันที่1อุ๊ย วันที่1ขาย อะไร มากสุด วัน2ขาย อะไร น้อยที่สุด รวม2วัน อะไร ขาย น้อย สุด เรามาดูกันมี3คำถามให้ตอบ จากแผนภูมินี้นะครับ แผนภูมิแรกบอกว่าวันที่1อะไรขายมากที่สุดวิธีการคือก็มองแต่วันที่1อย่างเดียวซึ่งเขาก็ระบุมาให้แล้ววันที่1เป็นสีน้ำเงินเพราะฉะนั้นหนูก็มองแต่แท่งกราฟแผนภูมิแท่งเนี่ยสีน้ำเงินเท่านั้นนะครับอะไรขายมากที่สุดครับตอบพี่ด้วยนะว่าขายได้เท่าไหร่ อะไร Apple ถูกไหม Apple ขายได้ตั้ง52กิโลกรัม เห็นไหมเลย50มานิดนึงแต่หนูก็ดูดิจาก50ไป60มันมีทั้งหมด1 2 3 4 5มี5ขีด ก็คือมันห่าง50ไป60คือ10ใช่ไหม ฉะนั้นมี5ขีดก็เอา5ไปหารก็ได้2แสดงว่า1ขีดเนี่ยมีความกว้างเท่ากับ2ฉะนั้นขายอะไรได้มากที่สุดวันแรกก็คือขายแอปเปิลได้52กิโลกรัม วันที่2ขายอะไรได้น้อยที่สุด วันที่2ก็ต้องไปดูสีอะไรสีชมพูใช่ไหมวันที่2ขายได้น้อยสุดปุ๊บไปมองขาย star fruit นะครับก็คือมะเฟือง อ่ะที่เป็นผลไม้ พูดชื่อภาษาไทยไปยังออกมองไม่เห็นเลยอ่ะ ยังนึกไม่ออกเลยไอ้ที่แบบตัดออกมาปุ๊บแล้วเป็นรูปดาวอะครับสีเหลืองๆพอหั่นออกมาแล้วด้านขวางมันจะเป็นกลายเป็นรูปดาวนะครับก็เรียกว่า star fruit ขายได้แค่เท่าไหร่เองเนี่ย1 2 3ขายได้แค่6กิโลกรัมเองน้อยมากๆนะครับเพราะนั้นข้อ2ก็ตอบ star fruit ขายได้แค่6กิโลกรัมนะครับรวม2วันอะไรขายได้น้อยที่สุด รวม2วันเพราะฉะนั้นหนูก็เอามารวมกันเลยอย่างปาปายารวม2วันได้เท่าไหร่ ไม่ต้องปาปายะหรอกมองดูก็รู้แล้วอะไร 2 วันได้น้อยที่สุด star fruit นั้นหนูก็รวมเลยอ่ะ star fruit วันแรกขายได้ 8 star fruit วันที่ 2 ขายได้ 6 ฉันขาย 2 วันได้น้อยที่สุดก็ยังคงเป็น star fruit อยู่หรือมะเฟืองนะครับ ขายไปได้แค่ 14 กิโลกรัม แบบนี้เป็นต้น นะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่ามันจะมาในรูปแบบไหน ถ้าหนูตอบได้ หนูก็จะสามารถทำได้นะครับ ไม่มีอะไรยากเกิน ความสามารถของหนู เชื่อพี่มันง่ายมาก โอเค เพราะฉะนั้นได้แล้วนะครับ เราก็ได้แล้วว่า เฮ้ย เราจะเตรียมอย่างไรบ้างนะครับ จากแผนภูมินี้ เพราะฉะนั้นเราดูแผนภูมิอื่นกันบ้าง แผนภูมิอื่นๆกันบ้างนะครับ อ่ะ มีอันนี้นะครับ พี่บอกแล้วนะว่า มันเป็นภาษาอังกฤษไม่ได้กระแดะในภาษาอังกฤษแต่อย่างใด แต่ว่าแค่ภาพพวกนี้ครับ ภาพส่วนใหญ่พวกนี้เวลาพี่หยิบมาเนี่ย มันมักจะมีลิขสิทธิ์เสมอ หนูอาจจะไม่เข้าใจว่าลิขสิทธิ์คืออะไร คือมันมีความแสดงความเป็นเจ้าของอะแล้วภาพภาษาไทยคนไทยเป็นเจ้าของนะครับ เขาก็อาจจะไม่พอใจที่เราหยิบยืมมา ดังนั้นเราก็ใช้ภาพภาษาอังกฤษซะนะครับ ฝรั่งจากอังกฤษคงไม่บินมาฟ้องเราถึงประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ว่าพี่จะพยายามแปลให้เราละกัน โอเค อย่างภาพนี้นะครับเป็นแผนภูมิเปรียบเทียบของ อธิบายให้เลย เขาบอกว่าเป็นแผนภูมิแสดงร้านขายเครื่องครัว 2 ร้านด้วยกัน ร้านขายเครื่องครัว 2 ร้านนะครับ มีร้าน A แทนด้วยสีเขียว แล้วก็มีร้าน B แทนด้วยสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ดูของที่ขาย มีอยู่ทั้งหมด 5 อย่างนะครับ grill คือเตาย่าง grill คือเหมือนกระทะย่างอะไรประมาณนี้ นะครับ toaster คือ ตัวย่างอ่ะ <laughs> ก็เป็นตระกูลย่างทั้งนั้นเลยอ่ะ oven คือเตาอบนะครับ blender คือเครื่องปั่น แล้วก็ coffee maker คือเครื่องทำกาแฟนะ เอาเป็นสินค้าชนิดที่ 1 ละกัน ชนิดที่ 2 ชนิดที่ 3 ชนิดที่ 4 แล้วก็ชนิดที่ 5 จะได้ไม่งงนะครับ เพราะว่าไอ้คำว่า grill toaster กับ oven เนี่ยมันก็คล้ายกันมากๆเลย oven แปลว่าเตาอบ toaster แปลว่า toast แปลว่าย่าง toaster ก็คือเครื่องที่เอาไว้สำหรับย่าง และคำว่า grill ก็แปลว่าย่างเหมือนกันนะครับ พี่ก็คิดว่า grill น่าจะหมายถึงกระทะย่าง อ่ะเขาถามข้อแรกเลยครับ Which item sold the most in store B อะไรขายดีที่สุดใน store B ครับ เราก็มองว่า store B สีอะไร store B สีน้ำเงิน สีน้ำเงินอะไรขายดีสุด Coffee Maker นะครับคือสินค้าชนิดที่ 5 แบบนี้ เห็นไหมง่ายมากมันคือการแบบเหมือนตอบคำถามเด็กๆง่ายๆฉะนั้นเรื่องนี้ไม่มีคำนวณจำตอนเส้นขนานคราวที่แล้วได้ไหม คือแบบโอ้โหดูยากดูแบบดูเยอะดูยุ่งแต่วันนี้คือ สบายๆนะครับโอเค ข้อ 2 ข้อ 2 ถามว่า which store sold the least number of toaster นะครับ most แปลว่ามากสุด less แปลว่าน้อยสุดนะครับ เฮ้ยคำศัพท์พวกนี้ต้องรู้จริงๆประโยคแค่นี้ หนูต้องแปลออกนะครับหนูต้องแปลออกแต่แปลไม่ออกไม่เป็นไรพี่ช่วยแปลนะครับอะไรขาย toaster toaster คือสินค้าประเภทที่2เนี่ยได้น้อยที่สุดครับร้านไหนร้านไหน เราก็ดูสินค้าประเภทที่2สีเขียวกับสีน้ำเงินแท่งไหนน้อยกว่ากันแท่งน้ำเงิน store อะไรครับ store B ขายได้ น้อยกว่า นะครับ โอเค ดูข้อ 3 ต่อ ข้อ 3 ข้อ 3 ถามว่านะครับ the number of grill นะครับ sold by store A is twice of store B is it correct นะครับหมายถึงว่า เขาให้เปรียบเทียบกันระหว่างร้าน A กับร้าน B เนี่ยไอ้ grill เนี่ย ร้าน A เนี่ยขายได้เป็น 2 เท่าของร้าน B ใช่ไหม twice แปลว่า 2 แล้ว correct แปลว่าถูกต้อง มันหมายถึงว่า Store A เนี่ยขาย grill ได้เป็น 2 เท่าของ Store B ใช่ไหม เราก็มอง Store A ขาย grill ได้เท่าไหร่ลูก 40 Store B ขาย grill ได้ 20 เป็น 2 เท่าจริงไหม จริง ก็ ถูกต้องนะครับ ก็ correct ก็คือถูกต้อง โอเค ประมาณนี้ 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 โอเคปะ อ่ะ ข้อ 4 ข้อ 5 ก็ไม่เป็นไร เราลองไปทำเองดู เพราะฉะนั้นหนูได้แล้ว ตอนนี้พี่เชื่อว่าทุกคนอ่านแผนภูมิได้หมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นแผนภูมิรูปภาพ แผนภูมิแท่ง แผนภูมิแท่งที่มีการย่นระยะข้อมูลนะครับ แผนภูมิแท่งเชิงเปรียบเทียบได้หมดนะครับ แต่ที่อยากให้รู้เพิ่มอีกนั่นคือแผนภูมิวงกลมครับ จริงๆในหลักสูตรป .5 ไม่ต้องเรียนแผนภูมิวงกลม มันต้องเรียนตอนป .6 แล้วหนูจะเขียนแผนภูมิวงกลมได้จริงๆเนี่ยม.ต้น เพราะว่ามันเขียนยากนึกออกไหมมันจะมีองศาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นั้นจากเรื่องที่แล้วนะครับจำได้ไหมว่าวงกลมมีทั้งหมดกี่องศาใน 1 วง ใน 1 วงมีทั้งหมด 360 องศา นะครับ 1 วงมีทั้งหมด 360 องศา ทีเนี้ยมันไม่เหมือนแผนภูมิที่ผ่านมาแล้ว แผนภูมิที่ผ่านมาคือหนูเขียนสเกลใช่ป่ะ แล้วหนูก็แบบตีให้เป็นแท่งเป็นแท่ง หรือแผนภูมิก่อนหน้านี้มันเป็นรูปภาพ หนูก็แค่เอารูปภาพแปะแปะแปะ แต่พอเป็นอันเนี้ยไม่ได้ เพราะอะไรครับ เพราะว่ามันจะต้องมีองศาเข้ามาเกี่ยวข้อง หนูจะต้องวัดมุม แล้วก็มีการคำนวณ ฉันเด็กป .5 ทำไม่ได้ ทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้หนูอ่านให้ได้นะครับขอให้หนูอ่านให้ได้เช่น แผนภูมินี้จะเป็นแผนภูมิได้ก็ต้องมีชื่อแผนภูมิพี่ไม่ได้ใส่ชื่อให้แต่พี่จะอ่านให้ฟังนะครับชื่อแผนภูมินี้คือ ในร้านฟาสต์ฟู้ดขายอะไรได้ปริมาณเท่าไหร่ เรามาดูกันเขาก็ระบุเลยเขาขายฮอทดอกได้มากที่สุดคือ30เพราะฉะนั้นวิธีการอ่านแผนภูมิวงกลมคือถ้าอะไรมีปริมาณเยอะสุด นะครับค่าตัวเลขเยอะสุดในแผนภูมินั้นมันก็จะกินพื้นที่ของแผนภูมิมากที่สุดเห็นไหมอย่างเช่นร้านนี้ขายฮอทดอกได้ดีมาก ร้านนี้นะขายฮอทดอกได้ดีมากได้30ชิ้นก็จะเห็นว่าฮอทดอกเนี่ยกว้างที่สุด นะครับรองลงมาที่เขาขายดีคือเบอร์เกอร์ นะครับเบอร์เกอร์ขายดีรองลงมาก็25พื้นที่สัดส่วนก็เล็กลงแต่ก็ยังมากกว่าอันอื่นอยู่เห็นไหมเพราะฉะนั้นมันก็จะครบ ทั้งหมด ตอบคำถามเลยไหม ไม่ยากไม่ยากนะครับอันนี้พี่คงไม่ต้องแปลเพราะว่ารูปภาพก็ชัดอยู่มีฮอทดอกถ้าหนูเรียง ให้พี่หน่อยขายมากที่สุดคือฮอทดอกรองลงมาคือเบเกอร์นะครับรองลงมาคือไก่ทอด รองลงมาคือพิซซ่าและขายได้น้อยที่สุดในร้านนี้คือ แซนด์วิชนะครับจริงๆแล้วต่างประเทศบางประเทศเขาไม่ได้กินข้าวเป็นอาหารหลักนึกออกไหมคือประเทศที่กินข้าวเป็นอาหารหลักเนี่ยอยู่ในแถบเอเชีย และเอเชียที่กินข้าวเป็นหลักก็คือเอเชียตะวันออกกับตะวันออกเฉียงใต้ นะครับแล้วก็ถ้าอีกทวีปหนึ่งที่ยังคงกินข้าวเป็นหลักก็จะเป็นอเมริกาใต้แล้วก็แอฟริกาคือเอาง่ายๆว่าประเทศที่อยู่ในเขตร้อนนะครับประเทศที่อยู่เหนือเขตร้อนขึ้นไปส่วนใหญ่ไม่ได้กินข้าวเป็นอาหารหลัก นะครับยกตัวอย่างเช่นยุโรปไม่ได้กินข้าวเป็นอาหารหลักแคนาดาอเมริกาไม่ได้กินข้าวเป็นอาหารหลักนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วก็เขาไม่ได้ว่าไม่ชอบนะข้าวอ่ะเขาชอบแต่แค่ว่าผลผลิตมัน ไม่มีพอที่เขาจะกินนะอย่างคนอเมริกาเนี่ย ก็จะนึกไม่ออกใช่ไหมอย่างสมมติเราพูดถึงพิซซ่าอย่างเงี้ยทุกคนก็จะนึกถึงว่าอ๋อพิซซ่าอยู่ที่อิตาลีคนอิตาลีก็น่าจะชอบกินพิซซ่าอเมริกันเป็นประเทศที่เกิดขึ้นมาใหม่ อเมริกันนะครับเป็นประเทศที่เกิดขึ้นมาใหม่นั่นหมายความว่าก็จะมีคนหลายเชื้อชาติ เข้าไปรวมอยู่ด้วยกันจริงๆถ้าคนรู้ว่าอเมริกาก็จะรู้ว่าบนธงอเมริกามีดาวทั้งหมด50ดวงถูกไหมตามรัฐของอเมริกาทั้งหมด50รัฐ เขาไม่ได้แบ่งการปกครองเป็นจังหวัดเหมือนเราจังหวัดอย่างเมืองไทยมีทั้งหมด77จังหวัด จริงๆต้องบอกว่า76และอีก1เขตการปกครองพิเศษเพราะกรุงเทพไม่นับเป็นจังหวัดทุกคนก็ต้องเคยเรียนอยู่แล้วถูกไหม เพราะฉะนั้นอย่างเมืองไทยเรา77จังหวัดเนี่ยเราใช้กฎหมายอันเดียวกันหนูเดินไปขโมยของที่กรุงเทพหรือเชียงใหม่ความผิดเท่ากันเพราะเราใช้กฎหมายเดียวกันแต่ของอเมริกาเนี่ย50รัฐ แต่ละรัฐจะมีกฎหมายเฉพาะของเขา และหนึ่งด้วยความที่ประเทศเขาใหญ่มากนะครับหนึ่งรัฐเปรียบเสมือนหนึ่งประเทศเลยด้วยซ้ำนะครับ แล้วเขาก็มีผู้คนหลาย ๆ เชื้อชาติมารวมๆกันนะ แล้วเขาก็แต่ละวันเนี่ยเขาก็จะกินอาหารที่ไม่เหมือนกัน อย่างคนอเมริกันตอนเช้าชอบกินซีเรียลโกโก้ครันช์นั่นแหละครับ แบบนั้นเลยนะครับ หรือว่าคอนเฟลกอะไรเงี้ยใส่นมแล้วก็กินก่อนออกไป ส่วนกลางวันก็จะกินแซนด์วิช กลางวันเขาก็จะกินแซนด์วิช แซนด์วิชของเขาก็อาจจะทาแบบนูเทลล่าง่ายๆนะครับ หรือเป็นแซนด์วิชเป็นชุดแบบนี้ คือดูแล้วมันก็ดูไม่น่าจะอิ่มเนาะ แต่เขากินแบบนี้จริงๆ แล้วก็ตอนเย็นของคนอเมริกันก็จะกินอะไรที่แบบ advance ขึ้นมานะ กินเป็นสเต็ก กินเป็นไก่งวงย่างอะไรอย่างเงี้ย เขาจะกินในมื้อเย็น แต่เช้ากลางวันเขาจะกินแบบง่ายๆนะครับ อ่ะ ลองดูในคำถามของเรา 5 ข้อนะครับ พี่แปลให้เหมือนเดิมนะครับ Which is the most favorite among the customer นะครับ มีคำว่า most แน่นอนแหละ มันถามว่าอะไรครับ จริงๆ หนูเดาเอาก็ได้อะอะไรที่ลูกค้าชอบมากที่สุดนะครับ อย่างคำว่า among รู้ไหมว่าแปลว่าอะไร among แปลว่าระหว่างใช่ไหมเออ คืออะไรที่ชอบมากที่สุดนะครับ อะไรครับ ก็ตอบเลยแล้วก็เห็นแล้ว hot dog hot dog เป็นอะไรที่คนอเมริกันชอบมากที่สุดนะครับ จริงๆ เมืองไทยก็เป็นไหมเดี๋ยวนี้พ่อแม่สมัยใหม่ก็เด็กๆเด็กๆส่วนใหญ่ตอนเช้าตื่นมาก็กินซีเรียลใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นยุคพี่พี่ก็ไม่กินนะมันไม่อิ่มอ่ะ ก็จะกินหาอะไรอ่ะข้าวเหนียวหมูปิ้งข้าวเหนียวไก่ทอดอะไรเงี้ยกินไวๆใช่ไหมพี่ว่าอาหารไทยเป็นเขาเคยมีการจัดประเทศที่อาหารอร่อยอันดับต้นๆของโลกคือไทยอ่ะมันก็ติดอันดับหนึ่งเคยติด แต่ว่ามันก็ไม่ได้ติดมากขนาดนั้น เพราะว่าฝรั่งเขาไม่ชอบอาหารไทยตรงที่คือมีชอบแล้วก็ต้องมีไม่ชอบถูกไหมไม่ชอบที่อาหารอาจจะรสจัดเกินไป แล้วก็ปกติแล้วเมืองไทยเป็นวัฒนธรรมพิเศษที่เราอ่ะจะกินข้าวกับอาหารต่างๆ ใช่ไหมดังนั้นหมายถึงว่าเรากินกัน 5 คน ทุกคนก็จะมีข้าวหนึ่งจาน แล้วอาจจะมีอาหารมารวมกันนึกออกไหมแล้วเราก็ตักกิน คือตักกินแยกกัน แล้วก็อ่ะคนนี้สั่งอันนี้มา คนนี้สั่งอันนี้มาอันนี้สั่งก็มากินรวมกัน แต่ถ้าเป็นจะใช้คำว่าอะไรดีอะแต่ถ้าเป็นต่างประเทศเขาจะไม่มีการกินรวมกัน ไม่มีนะครับ ทุกคนจะเป็น à la carte ของตัวเอง คือกินชิ้นเดียวของตัวเองอะเพราะฉะนั้นจะเคยเห็นคนมาเมืองไทยแล้วตลกมากคือ สั่งต้มยำกุ้งหนึ่งคน อีกคนนึงสั่งอะไรอะสมมุติสั่งผัดไทยอะไรอย่างเงี้ยแทนที่เขาจะกินด้วยกันหรือสั่งข้าวมาหรือสั่งผัดผักไม่เขาก็นั่งซดต้มยำกุ้งจนหมดจานโดยที่เขาไม่กินกับอะไรเลย และเขาก็บอกว่าอาหารไทยรสจัดก็ใช่สิเขาให้กินกับข้าว ให้กินกับอาหารที่มีรสอ่อนอย่างอื่น แต่นี่คือวัฒนธรรมเขาไม่รู้ก็กิน แบบเพียวๆไปเลยนะครับหรือแม้กระทั่งแบบแปลกกว่านั้นก็มีเช่นของที่เราไม่กินฝรั่งก็เอามากินเช่นที่เคยเห็นเลยคือเราเคยเห็นขนมที่มัน ไอเนี่ยหมูยอที่มันห่อด้วยใบตองอ่ะฝรั่งก็กัดเข้าไปทั้งใบตองนะแล้วก็ทำหน้าแปลกๆเวลากินนะเพราะฉะนั้นแต่ละประเทศก็จะมีวัฒนธรรมไม่เหมือนกันนะครับอย่างประเทศที่เขาบอกว่าอาหารอร่อยอันดับโลกแต่พี่ไปกินแล้วพี่ก็รู้สึกว่าไม่อร่อยเลย ก็คือไต้หวันพี่เพิ่งไปมาล่าสุดเขาบอกว่า ไต้หวันเป็นประเทศที่อาหารอร่อยที่สุดในโลก นะครับกี่ปีซ้อนก็ไม่รู้แหละ แล้วคนไทยส่วนใหญ่ที่ไปไต้หวันก็มักจะบอกว่าอาหารอร่อยแต่พี่กินไม่ได้เลย ไม่รู้เหมือนกันด้วยเหตุผลอะไรนะเพราะฉะนั้นปากของคนเรามันก็อาจจะไม่ถูกอะเนาะนะแต่ละคนมันก็มีความคิดที่ไม่เหมือนกัน นะครับแต่อย่างหนึ่งที่เจอมาคือมองไปแล้วเห็นพอดีพิซซ่า พิซซ่าเนี่ยเมืองไทยเราจะกินพิซซ่าหนูจะกินเปล่าๆได้ไหมไม่ได้ทุกคนก็จะเอาออนิกาโรอะไรวะออริกาโนมาโรยบางคนก็เอาซอสมาบีบใช่ไหมแต่จริงๆแล้วถ้าไปต่างประเทศไม่มีซอสเสิร์ฟนะครับ พิซซ่านี่ไม่มีซอสเสิร์ฟนะ ต้องกินแบบนั้นถ้าใครขอซอสเนี่ยเชฟจะรู้สึกแบบ เราทำอาหารไม่อร่อยหรอทุกคนต้องขอซอสแต่แบบนี้หรือว่าไปกิน KFC ต่างประเทศไม่มีซอสนะครับ บางประเทศไม่มีซอสให้ พีคไปก่อนนั้นคือ KFC บางประเทศไม่มีไก่ทอดขาย คือเปิดประตูเข้าไปงงมากเปิดประตูเข้าไปล่าสุดไปไต้หวันเปิดประตูเข้าไปในร้าน KFC มอง ไม่มีไก่ทอดมีอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่ไก่ทอด ก็แปลกดีเหมือนกันนะ ฉะนั้น ความสุขของการกินนี่เป็นสิ่งสำคัญนะดูจากขนาดตัวก็รู้ใช่ไหมอ่ะข้อ2ครับ how many customer นะครับ like fried chicken นะ how many ก็คือมีจำนวนเท่าไหร่ถูกไหมอันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วที่ชอบ fried chicken มองเลยครับ fried chicken เท่าไหร่ครับ20นะครับ ไปง่ายๆข้อ3ถามว่า which นะครับ which แปลว่าอะไรเอ่ย which แปลว่าสิ่งไหนอันไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ which is the least นะครับ favorite food นะครับอะไรที่โอ้มีคนชอบน้อยที่สุดครับ อันนี้ก็ตอบว่า sandwich จริงๆเหมือนเรียนภาษาอังกฤษเลยเนาะคือภาษาอังกฤษก็จะมีรูปภาพอย่างเงี้ยมาให้หนูแปลอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ โอเค ข้อ4 how many customer นะครับ vote for burger นะครับ as their favorite นะครับมีคนโหวตให้เบอร์เกอร์เท่าไหร่ ก็ 25 นะครับ โอเค ข้อ 5 นะครับ how many customer นะครับ participated นะครับ in the survey นะก็คือมีประชากรทั้งหมดเท่าไหร่ในการสำรวจครั้งนี้ แล้วก็เอาตัวเลขทุกตัวมาทำไมกัน บวกกันก็จะได้จำนวนของคนทั้งหมด ที่ถูกสำรวจนั่นเอง นะไม่ยากเลยไม่ยากเลยนะครับโอเคข้อนี้เหมือนเดิมครับยังคงเป็น pie graph นะหรือว่าแผนภูมิวงกลมภาษาอังกฤษเรียกว่า pie graph นะครับเขาบอกว่ามิสเตอร์แครอนนะครับซึ่งเป็นคุณครูของนักเรียนชั้นป .5 ได้เก็บข้อมูลกิจกรรมที่นักเรียนของเขาเนี่ยชอบเวลาไปเที่ยวชายหาดนะครับแล้วคุณครูคนนี้ก็เลยทำกราฟออกมาได้ผลเป็นดังนี้ครับ โอเคต้องแปลไหมเนี่ยไม่ต้องแปลนะเพราะภาพมันฟ้องอยู่ถูกไหมเขาบอกว่ามากที่สุดเลยเวลาไปทะเลชอบ surfing นะเล่น surfboard เล่น surfboard นะครับ 30% เราอาจจะบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้แต่ถ้าบอกเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเปอร์เซ็นต์คือเทียบกับเท่าไหร่นะ จำได้ไหมเนี่ย เปอร์เซ็นต์คือเทียบกับ100ถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าบอกเป็นเปอร์เซ็นต์จำนวนทั้งหมดรวมกันต้องได้เท่าไหร่100โอเคป่ะ นะเยอะสุดเขาบอกว่า surfing นะ 30% นะครับแล้วก็รองลงมาเป็นก่อปราสาททรายนะครับ 21% ก่อปราสาททรายนะ 21% รองลงมาอีกเป็นเก็บเปลือกหอยนะครับ collecting sea shell เก็บเปลือกหอยนะ 17% นะครับ playing beach ball นะครับเล่นเหมือนวอลเลย์บอลชายหาดตีลูกโป่งนะอยู่อีก 15% นะครับแล้วก็ เล่นว่าวอีก 17% นะจริงๆกิจกรรมเวลาไปเที่ยวชายหาดนี่ก็เหมือนกันทั่วโลกเนาะก็เล่นอะไรคล้ายๆกันอย่างพี่ไปชายหาดสิ่งที่ชอบที่สุดคือเก็บเปลือกหอย ก็แล้วแต่คนนะครับคือพี่เป็นคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นเพราะฉะนั้นกิจกรรมเช่น surfing นี่คือไปไกลเลยนะว่ายน้ำไม่เป็นนะครับอ่ะลองดู เขาบอกว่า which activity นะครับ is less popular among fifth grade นะอะไรที่เป็นกิจกรรมที่ชอบน้อยที่สุด อะไรเป็นกิจกรรมที่ชอบน้อยที่สุด อะไรน้อยที่สุดครับ 15% playing beach ball ก็ตอบไป playing นะครับ beach ball นะ เล่นน้อยที่สุดนะครับ ข้อ 2 บอกว่า what percent นะครับ of student like surfing นะครับคนที่ชอบ surfing มีกี่เปอร์เซ็นต์ คำตอบคือ 30% ออกเสียงภาษาอังกฤษสำเนียงไทยก็ดีเหมือนกันเนาะจะได้ฟังง่ายๆนะไม่ได้สอนภาษาอังกฤษ ข้อ 3 บอกว่า which two activity are equally popular นะครับ แปลว่าอะไรครับ อะไรเอ่ย กิจกรรมอะไรเอ่ย activities แปลว่ากิจกรรมนะครับ กิจกรรมอะไรเอ่ย 2 ชนิดที่ equally popular นะครับ กิจกรรมอะไรเอ่ย 2 อย่าง equal แปลว่าเท่ากัน อะไรเอ่ยที่ฮิตเท่าๆกัน 2 อย่าง คำถามข้อนี้คืออะไรเอ่ยที่ฮิตเท่าๆกัน 2 อย่าง มีอะไรเท่ากันบ้าง 17% กับ 17% นั่นคือ เก็บหอย เก็บหอยแล้วก็เล่นว่าวนะครับ เท่ากันเลย โอเค ข้อ 4 ถามว่า which activity is the favorite of 21 students percent นะครับ กิจกรรมอะไรที่นักเรียนชอบร้อยละ 21 ครับ นั่นคือการก่อ ปราสาททราย เห็นไหม ไม่ยากนะครับ คือพี่ต้องการให้เราอ่านแผนภูมิออก คือแผนภูมิบางอย่างอาจจะไม่ได้เรียนตอนป .5 ก็จริง แต่ว่าการอ่านแผนภูมิได้มันก็เป็นอะไรที่ โอเคนะครับ พอเราเรียนไปหมดแล้วนะครับ อันนี้ไม่เอาพอ เรามาดูประโยชน์ของแผนภูมิกันบ้างนะครับว่าเขาเอาไปใช้ประโยชน์อะไร ไม่ใช่ว่าหนูคิดว่าหนูเรียนตอนป .5 หนูจะลืมไปเลยทั้งชีวิตนี้ได้ไหมนะครับ พี่ก็ยกตัวอย่างอันนี้ก็ copy มาจากเว็บเลยที่เขาใช้กัน นะครับ ที่เอาแผนภูมิมาใช้กัน อย่างเช่น ฝั่งนี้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  พี่เอามาจากเว็บท่องเที่ยวเว็บหนึ่งเขาอธิบายอุณหภูมิของแบงคอกนะครับ ก็คือกรุงเทพนะในแต่ละเดือน ดูออกไหมว่าที่คือชื่อย่อของเดือนอะ January February March April May June July August September October November December นะครับ แล้วก็เป็นตัวเลขออกมา คือพี่ไม่ได้สอนแผนภูมินี้ แต่พี่เชื่อว่ามันต้องมีคนดูออกอะ ตัวเลขข้างล่างคืออุณหภูมิต่ำสุดในเดือนนั้นๆ และตัวเลขข้างบนคืออุณหภูมิสูงสุดในเดือนนั้นๆ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ January นะครับ อุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 22 องศา สูงสุดคือ 32 องศา ก็เป็นแผนภูมิรูปแบบหนึ่งที่ใช้ในการแสดงนะครับ จริงๆก็มันเป็นอุณหภูมิของบางกอกนะครับ อย่าเห็นเลย หน้าหนาวก็เท่าไหร่ ต่ำสุดอยู่ที่ 22 ที่เป็นเฉลี่ย นะครับ หน้าร้อนสูงสุดก็จะอยู่ที่ 36 นะครับ คือ April แบบนี้ดูได้หมดเลย เห็นไหมนี่คือประโยชน์ของการใช้แผนภูมิ หรืออีกภาพหนึ่งครับ อันนี้ เป็นข้อมูลปริมาณน้ำฝน 24 ชั่วโมงในหน่วยวัดนะครับ ในแต่ละจุดของกรุงเทพนะ ในวันอาทิตย์ที่ 6 ธันวาคม 2558 นะครับ อันนี้เรียงลำดับมาให้เลยว่าเขาเจอปริมาณน้ำฝนที่ไหนปริมาณเท่าไหร่บ้างนะครับ ในกรุงเทพอย่างเช่น วัดที่เขตสะพานสูงได้ 64 แบบนี้เห็นไหมนี่คือประโยชน์ของการนำแผนภูมิมาใช้นะครับ หรือวัดที่ประเวศนะครับได้ 24.5 นะ วัดที่ลาดกระบังได้ 10.5 แบบนี้เป็นต้น นะเขาใช้แผนภูมิเพราะฉะนั้นหนูก็จะสามารถอ่านแผนภูมิออกได้นะครับ โอเค อันนี้คือกราฟแสดงอุณหภูมินะครับ จากเว็บ AccuWeather นะครับ อุณหภูมิในเดือนเมษาปี 2561 นะครับ ก็คือปีนี้แหละ คือปีที่พี่กำลังทำอยู่ ทีนี้ปัญหาก็คือ กราฟแบบนี้เราไม่ได้เรียนนี่ เราเรียนเป็นแผนภูมิใช่ไหม แต่ว่ากราฟส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเส้น ถามว่าหนูอ่านได้ไหมอ่ะ ได้นะครับ อันนี้คือฝั่งนี้คือตัว ฝั่งของอุณหภูมิถูกไหม temperature ถูกไหมครับ ส่วนฝั่งข้างล่างนี่คือวันที่เห็นไหม เริ่มแต่วันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 30 ทุกคนเห็นนะมันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นเลยอะวันที่1นะครับไปจบที่วันที่30ทีนี้เขาก็อธิบายต่อว่าเฮ้ยอย่างวันที่1เนี่ยอุณหภูมิต่ำสุด อยู่ตรงนี้เห็นไหมครึ่งหนึ่งแซอุณหภูมิต่ำสุดของวันที่1คือ25สูงสุดก็น่าจะประมาณ30นิดๆนะครับแต่อย่างปีนี้นะครับมันมีวันหนึ่งว่าอยู่ดีอากาศมันก็หนาวมากๆเลยทั้งที่เป็นเดือนเมษาคือวันที่8เห็นปะอุณหภูมิมันต่ำลงมาประมาณ 21-22 เองและสูงสุดก็ไม่ถึง30แต่พอขยับมาเป็นปลายเดือนวันที่23ฟึบ อุณหภูมิสูงสุดเกิน35แบบนี้เห็นไหมและนี่คือประโยชน์ของการใช้แผนภูมิชาร์ตหรือว่ากราฟเนี่ย ในการอธิบายข้อมูล เพราะฉะนั้นทุกเรื่องพี่จะพยายามหาประโยชน์ของการเรียนในเรื่องนั้นๆนะครับมาให้เราทำความรู้จัก